สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการ หนึ่งสองสาม ออกกำลังกายกันเถอะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีอะไรมาฝากเพื่อนๆในเพจกันคะพี่ปิง
วันนี้นะคะก็จะมีคนถามมาเข้ามาในแฟนเพจเยอะนะคะ ว่าระหว่างทำงานมีอาการปวดคอ ตึงบ่าไหล่ ชาปลายนิ้วระหว่างการทำงานนะคะ มันจะมีวิธีแก้ยังไงบ้าง ให้ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ท่าแรกนะคะ เรานั่งเนาะตัวตรงค่ะ เป็นท่าเก็บคาง แล้วค่อยๆใช้มือนะคะ ดันคาง เข้าไปข้างหลังนะคะ ไม่ก้มหน้านะ ค้างไว้ นับหนึ่งถึงสิบค่ะ อ่ะ แล้วค่อยผ่อนออกมา แต่สำหรับใครที่เก็บคางได้นะ โดยที่ไม่ต้องใช้มือก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำท่านี้นะคะ ระหว่างวันเนาะ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต ได้เลยนะคะ มันจะช่วยลดอาการปวดคลายกล้ามเนื้อบริเวณคอนะคะ
ท่าที่สองนะคะ ก็คือให้นั่งตัวตรงเนาะ เอามือจับศีรษะข้างในข้างหนึ่งก่อนนะคะ เพราะเราจะทำสองข้างนะคะ พอจับศีรษะแล้วก็กดลงไป ถ้าใช้มือขวาให้กดศีรษะมาทางขวานะคะ แล้วก็ค้างไว้จะรู้สึกตึงบริเวณคอบ่าด้านตรงข้ามนะคะ พอตึงแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็กลับมาค่ะ แล้วก็ทำอีกนะคะ ทำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ทำทั้งสองข้างนะคะ
ท่าที่สามนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อหลังสะบักของเรานะคะ ให้ยืดมือเนาะ ข้างที่จะยืดค่ะออกมา จากนั้นมือข้างนี้ มาตรงนี้แล้วก็ดันไป เราจะรู้สึกตึงๆที่บริเวณไหล่หรือว่าสะบักของเรานะคะ ค้างไว้ประมาณสิบวินาทีเช่นเดียวกัน ทำสลับข้างสองข้างก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะยืด เอ่อ กล้ามเนื้อแขนของเราหน่อย เวลาทำงานเมื่อยๆเนาะ ให้ยื่นมือข้างที่จะยืดออกมาเหมือนกันนะคะ จากนั้นมืออีกข้างเนาะ จับตรงนี้ แล้วก็ดันเข้าหาตัวเอง แล้วก็บิดนิดนึง ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะคะ จะรู้สึกตึงๆที่บริเวณตรงหน้าแขนของเรานะคะ แล้วก็ผ่อน แล้วก็เปลี่ยนข้างนี้เนาะ ค้างไว้เช่นกันนะคะ ทำข้างละ สามถึงห้า ครั้งพอ พอนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทำตามกันนะคะ
ค่ะ หรือท่านใดที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็คือปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะคะ หรือว่าสนใจรักษาให้โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่ แอดบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ